สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเรา IFM 777 นะครับเป็นกลุ่มไลน์แบบ VIP ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ3คู่กินไซส์ช่วงแรกไปที่เวลา 3 ทุ่มกันก่อนเลยครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับวูฟแมนซิตี้ 42 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสเปอร์มา 4-2 นะครับแน่นอนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเตรียมจัดชุดใหญ่นะครับแดนกลางโรดี้กุนเดกันน่าจะลงเดอบรอยครับไม่ได้เล่นในเกมที่แล้วผมว่าก็น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้นะครับที่เหลือริยัดมาเลสกำลัง top form ครับเล่นกับฮูเลียนอัลวาเรสและเออร์ลิงฮาลันเจอกับวูฟ 17 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูล 0-1 ใน FA ครับนัด replay นะครับตัวหลักๆก็รูเบนเนเวสเจามูตินโยนะครับแนวรุกควางอีชานมาติอุสคุนย่าแล้วก็ยังมีตัวเก๋าอย่างพวกราดิโก้คอสตาราอูคิมิเนสรออยู่ด้วยนะครับเกมแรกที่เจอกันแมนซิตี้บุกถล่ม 3-0 ครับก่อนเกมแมนซิตี้เป็นต่อ 2 ลูกนะครับเอาง่ายสถานการณ์ตอนนี้แมนซิตี้ตามอาร์เซนอล 5 แต้มครับดังนั้นมีโอกาสลดช่องว่างครับผมว่าเกมแบบนี้ซิตี้ทำได้ครับการันตี 2 เม็ดลุ้นเม็ด 3 เชียร์แมนซิตี้นะครับ ไปตอนที่ INSIDE ช่วงที่ 2 ครับไปที่เวลา 3 ทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเจอกับเอาส์บวกดอร์ทมุนด์ 25 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้กลัดบัคมา 2-4 นะครับตัวหลักๆจูดเบลลิงแฮมดอนเยลมาเล่นมาโก้ร้อยนะครับยูซุฟามูโกโก้ตัวดาวรุ่งพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับเอาส์บวก 15 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโบคุมมา 0-1 อังเดรฮานเจ็บนะครับตัวหลักๆดาเนียลคาลิโกลีอาเน่ไมเยอร์กองหน้าเป็นเออร์เมดินเดมิโรวิชฤดูกาลก่อนเจอกันนี่ดอร์ทมุนด์ชนะในบ้านแค่ 2-1 นะครับเกมบ้านเอาส์บวกจบ 1-1 ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อ 1.5 นะครับดอร์ทมุนด์เหนือกว่าก็จริงแต่ผมมองว่าแพงไปครับสถิติที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์มักยิงเอาส์บวกไม่ขาดด้วยนะครับวัดใจเอาส์บวกทีมเยือนครับผมว่ามีมุมเสมอด้วยซ้ำหรือต่อให้แพ้แพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเชียร์เอาส์บวกนะครับ INSIDE ช่วงที่ 3 ไม่พูดถึงไม่ได้ครับไปที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอล 47 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะสเปอร์มา 2-0 นะครับตามข่าวเลนโดทอสซาแนวรุกตัวใหม่ลงทะเบียนลงเล่นเกมนี้ได้ด้วยครับแต่ผมว่าอาร์เตต้าน่าจะใส่ชื่อที่มานั่งสำรองก่อนนะครับตัวหลักๆโทมัสปาเตกรานิตชาก้าแนวรุกก็มาตินโอเดกาดพวกบุกโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่นะครับหน้าเป้าเป็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียเจอกับแมนยูครับ39 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอพาเลต 1-1 เอริกเทนฮากมีตัวเจ็บอยู่แล้วและก็หมดสิทธิ์ใช้งานคาเซมิโร่นะครับมิดฟิลด์ตัวหลักที่ติดโทษแบนดังนั้นเนี่ยคืนนี้เฟร็ดน่าจะลงต่อเล่นกับคริสเตียนอีริกเซนนะครับแนวรุกมีบรูโน่อันโตนีแรดฟอร์ดหน้าเป้าก็เลือกระหว่างเวกฮอสกับมาซิยาวนะครับเกมแรกที่เจอกันแมนยูเปิดบ้านชนะ 3-1 เป็นทีมเดียวที่ชนะอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ในลีกนะครับแน่นอนก่อนเกมอาร์เซนอลถูกยกให้เป็นต่อครับเอาง่ายๆภาพรวมอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ดีกว่าก็จริงครับแต่ผมว่าแมนยูเองจริงๆเอริกเทนฮากน่าจะรู้วิธีการดึงแต้มกลับไปได้นะครับแม้ว่าไม่มีกาเซมิโร่ครับแต่ว่า ความเข้าใจในเกมแมนยูดีขึ้นนะครับผมว่าเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับดังนั้นซื้อ 2 มุมเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ เหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ Line @IFM777 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เราเป็นไลน์กลุ่มแบบ VIP ครับนอกเหนือจากนั้นยังมีโปรโมชั่นดีๆเหมือนเดิมกับ IFM 777 ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ